ช่วงนี้ก็กำลังแพนปล่อยเพลงใหม่ครับผมก็น่าจะออกมาประมาณเร็วๆนี้ครับแล้วก็กำลังจะเตรียมตัวถ่ายทำมาซีรีส์ครับผมเรื่องกงารณ์ย่าค่าในกำลังช่วงนี้อย่างเต็มนี่คือเป็นสไตล์ไหนคะเด็งเออก็จะเป็นผมวก็น่าจะเป็นแบบออกป๊อปฮิปฮอปอะไรเงี้ยครับผมก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกับเพลงที่เพิ่งปล่อยไปชื่อว่าเพลงสิงสองก็สไตล์ก็จะใกล้เคยเียงกันอย,ย่างล่าสุดเห็นว่าพาบริษัทไปเอา ก็สนุกดีครับก็ล่าสุดเพิ่งพาพี่ๆที่บริษัทไปไปแบบเหมือนไปทริปไปพัฟ่อดกันอะไรเงี้ยก็ก็มีทั้งความสนุกแล้วก็ความวุ่นวายต่างๆนานาครับผมเดี๋ยวคือเราเราก็มีการเก็บภาพไว้ด้วยเดี๋ยวน่าจะเอาลงทาง y o u t u b e คิวอาร์บิวเอ็นเทนเมนแล้วเร็วนี้ก็เดี๋ยวทุกคนน่าจะชอบกันนะมันสนุกมากตลกมากทั้งแรกครับทั้งแรกครับภาพทุกเลยถ่ายไปในราคาที่ราคาเที่ยวเลยอ่า เอจริงๆก็งงงนิดนึงอะแต่ว่าคือพอเราไม่ได้ทร e a ว่าแบบเราเป็นเจ้าของบริษัทอไรนาั้นเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนกันอนะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอเราไปกันเราก็จะมีการแบบมันจัดคลิปไปลงเรือมีเล่นเกมกันอนะไรเงี้ยเพราะซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีแล้วก็ทําให้แบบพี่ๆทุกคนแบบใกล้ชิดได้สนิทกันมากขึ้นเลย จริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงกับแบบเปลี่ยนบทบาทไปเลยเพราะว่าอย่างก,การการแสดงหรือว่าการทำเพลงเราก็ยังทำอยู่เพราะว่าเราแค่เหมือนมีมีทีมของเราขึ้นมาแล้วก็เราจะต้องบริหารทีมไปด้วยเลยถามว่ามันยากไหมมันก็ยากแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมกับเหนิงก็กำลังค่อยๆพยายามเรียนรู้ไปเรืร่อๆยๆอะไาเงี้ยครัแล้วเหนิงเรียนรู้เป็นยังไงบ้างคะนพารของการเป็นของคก็อืม <c oughs> <c oughs> แต่ว่ามันก็เป็นด้วยเหตุผลอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วแบบเวลาที่เราจะคุยกันเรื่องงานหรือว่าเรื่องของบริษัทเราก็ใช้เหตุผลในการคุยกันแบบรวดเงี้ยมีปัญหาอะไรต่านๆ้น่อมาแก้ไขอะไรอบบจริงจริงมันก็มีเข้ามาทุกวันนะครับด้วยความที่พอเราเราทํางานต่างๆมีการดีลข้อตกลงโน้นนี่มันก็มีปัญหาเข้ามาทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆผ่านไปได้อะไรเงี้ยครับคือผมผมก็รู้สึกว่า บางอย่างถ้าเราจะไปเร่งในการที่แบบแก้ปัญหาเลยหรือว่าหาคำตอบเลยอ่ะมันก็อาจจะไม่เวิร์กซะทีเดียวอะไรเงี้ย่ะอกฝากผลงานก็ผมก็ขอฝากตอนนี้นะครับเพลงเพิ่งปล่อยไปนะครับผมชื่อเพลงว่าเสียงสองนะก็สามารถฟังได้แล้วทุกตรีมมิงนะครับผมและยูทูบแล้วเอ็มวีก็สามารถดูได้แล้วนะครับทางอินทูชแนลเจเลอร์นะครับผมแล้วก็ขอฝากที plus ชาบาเลเอุลุลติ่นวาชูข้าไว้นะครับผมอร่อยมากๆครับฝากด้วยนะครับ mm hmm. แล้วฝากซีรีส์ด้วยครับกาลุญยาฆ่านะครับปลายปีนี้ครับ